เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ศูนย์การแปลและวิจัยคัมภีร์พุทธศาสนา ALOKO ได้จัดงานเสวนาหัวข้อเรื่อง ภาษาและพุทธศาสนา โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาญวิทย์ ทัดแก้ว อาจารย์ประจำคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในด้านภาษาและพระพุทธศาสนา รวมทั้งมีผลงานวิจัยหลายชิ้นที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ มาเป็นวิทยากรบรรยายในครั้งนี้ ซึ่งการบรรยายในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาที่เก็บรักษาคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต รวมถึงภาษาอื่นๆ เช่น คานธารี โดยภาษาเหล่านี้ใช้ในการสื่อสารและเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยมีการถ่ายทอดภาษาแบบปากต่อปากหรือมุขปาฐะและการทรงจำ แต่ภายหลังได้มีการจดบันทึก นอกจากนี้ยังกล่าวถึงภาษาที่มีอำนาจในการสื่อสารและใช้ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาญวิทย์ ทัดแก้ว ได้ขยายความเปรียบเทียบไปว่า ภาษาที่หลากหลายเปรียบเหมือนกับกล่องยาที่ทำหน้าที่รักษาคุณภาพของยาคือคำสอน เนื้อแท้จึงอยู่ที่ตัวยาไม่ใช่กล่องของยา โดยการบรรยายครั้งนี้ทำให้เห็นข้อมูลเชิงลึกและในแง่มุมต่างๆ ที่มีความใหม่ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับหัวข้อนี้ ซึ่งการบรรยายนะครับก็ดำเนินไปอย่างคึกคัก และได้รับความสนใจจากนักศึกษา นิสิต คณาจารย์ และผู้สนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับที่ได้แลกเปลี่ยนความรู้และมุมมองระหว่างนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาวิชานี้กับผู้ที่สนใจโดยทั่วไปครับ เดี๋ยวในช่วงนี้ครับเรามาฟังบทสัมภาษณ์นะครับความรู้ใหม่ๆที่มีผู้ที่ได้เข้าไปเรียนรู้ภาษาและพุทธศาสนากันครับ
วันนี้รู้สึก ยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ ALOKO ได้ ให้เกียรติเชิญมาบรรยายเรื่องภาษาและพุทธศาสนาจริงๆที่มาบรรยายเนี่ยก็รู้สึกประทับใจอย่างหนึ่งก็คือว่า ผู้ฟังทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมใช่ไหมครับแล้วก็ ยินดีที่จะคิดขบคิดตามอะไรเงี้ยฮะก็คือเป็นการเปิดกว้างในในเรื่องของวิชาการ พุทธศาสนาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยก็เป็นยังเป็นเรื่องที่ยังศึกษากันอยู่ถูกไหมยังไม่มีข้อสรุปอะไรแน่นอนก็คืออยากจะส่งเสริมว่าถ้าคนที่สนใจในเรื่องของวิชาการเนี่ยก็อยากจะให้มาเรียนรู้พุทธศาสนาศึกษากันให้มากถูกไหมส่วนคนที่สนใจเรื่องของการปฏิบัติอย่างเงี้ยก็ก็ท่านก็ยังสามารถศึกษาพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นศาสนาที่จะนำพาความเจริญก้าวหน้าในชีวิตไปได้ถูกไหมนั้นสองสายเนี่ยไม่ได้ขัดแย้งกันถูกไหมแต่ว่าวัตถุประสงค์ในการศึกษาเนี่ยอาจจะต่างกันบ้างถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ หวังว่า ผู้ฟังเนี่ยจะได้ประโยชน์แล้วก็ในโอกาสหน้าในหัวข้ออื่นๆวิทยากรอื่นๆเนี่ยก็ท่านก็จะได้รับความรู้นะแล้วก็ขอขอบคุณนะวัดพระธรรมกายเป็นอย่างสูงนะครับที่เปิดเวทีในการเรียนรู้ครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็มีโอกาสดีได้มาฟังการบรรยายของALOKO ในเรื่องภาษากับพระพุทธศาสนานะซึ่งต้องถือว่าได้ประโยชน์มาก เพราะว่าอาจารย์ก็มาจากคณะสอนศาสตร์จุฬานะแล้วก็ให้ความรู้เราเชิงภาษาศาสตร์นะฮะเชิงภาษากับเรื่องราวของพระพุทธศาสนา คือทำให้เราเนี่ยมีความรู้กว้างขึ้นมองได้กว้างขึ้น เช่นอย่างช่วงหนึ่งเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าเอ่อในยุคกลางเนี่ยประมาณพศพันหนึ่งเนี่ยภาษาสันสกฤตเนี่ยเป็นภาษากลางที่ใช้ในการติดต่อกันในอินเดียทางตอนเหนือ หรือแม้แต่การที่พระถังซัมจั๋งหรือว่าอี้จิงเนี่ยมาเรียนเนี่ยพระถังซัมจั๋งมาเรียนก็โดนโดนบังคับให้เรียนสันสกฤตก่อนแล้วก็ถึงจะเรียนคัมภีร์พระสูตรต่างๆ หรืออี้จิงเนี่ยมาทางเรือเส้นทางสายไหมมาพักที่อาณาจักรศรีวิชัย เพื่อเรียนภาษาสันสกฤตแล้วก็มาศึกษาในมหาวิทยาลัยนาลันทาอีกทีหนึ่งเป็นต้นเนี่ยหรือว่าแม้แต่สาวโศกเองเนี่ยการจารึกภาษาในสาวโศกเนี่ยซึ่งก็มีแต่ละถิ่นก็ไม่เหมือนกันนะแล้วก็บางทีก็มีจารึกเพิ่มไปอีกเนี่ยเป็นต้นนะฮะซึ่งซึ่งทำให้เราเออได้มีโลกทัศน์กว้างขึ้นนะในการที่เราศึกษาธรรมะในแบบฉบับของชาวพุทธผู้มีศรัทธาอยู่แล้วในพระพุทธศาสนานะกลับมาศึกษาภาษาที่เชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนาเนี่ยทำให้เราเห็นชัดขึ้นแล้วก็มองได้กว้างขึ้นนะ
ทราบข่าวของการสัมมนาในครั้งนี้นะครับ จากหน้าเพจนะครับ Facebook นะฮะของ ALOKO ก็เห็นแล้วก็รู้สึกสะกิดใจนะครับที่มีการพูดถึงในเรื่องของภาษากับพุทธศาสนานะครับ พอดีเราก็เลยทำวิจัยเรื่องนี้อยู่ด้วยนะครับ ก็เลยทำกำลังทำดุษฎีนิพนธ์ระดับของมจรนะครับ ตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องภาษากับพุทธศาสนาก็เลยเกิดความสนใจนะครับ ก็เลยได้มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ท่านอาจารย์ก็ให้แง่คิดหลากหลายนะครับ ในมุมมองของพุทธศาสนศึกษานะครับ กับเราซึ่งเคยเรียนมาในฐานะเป็นพุทธศาสนา ก็จะมีความแตกต่างหลากหลายนะครับ แต่ว่าโดยที่สุดแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องพิสูจน์แล้วก็ชั่งใจนะครับ แล้วก็เลือกเชื่อด้วยเหตุผลนะครับในเรื่องของภาษาท่านอาจารย์ก็จะเปรียบเทียบระหว่างกล่องยาฉลากยากับตัวยาที่อยู่ข้างในนะครับ เมื่อเราแยกได้ว่าภาษาเป็นกล่องยาส่วนตัวคำสอนเป็นตัวยา เราก็จะไม่ทะเลาะกับใครนั่นเองครับผม
เหมือนที่อาจารย์พูดนะคะว่าธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะชอบแสวงหาสิ่งที่เป็นจริงแท้สิ่งที่เป็นบริสุทธิ์ภาษาเองก็ถูก เป็นข้อถกเถียงในเรื่องนั้นเหมือนกันซึ่งทางโบราณคดีก็อย่างเช่นว่า ข้อถกเถียงในเรื่องของไทยเขมรว่าอันไหนของแท้หรืออะไรเงี้ยค่ะคือเราก็เลยทำให้เหมือนจับประเด็นได้ว่าเออระบบความคิด ชุดความคิดอย่างเงี้ยค่ะมันมีในหลายวงการ ค่ะแล้วก็เห็นถึง อำนาจกับภาษาซึ่งในศาสนาคริสต์เองตอนที่เขาแตกนิกายตอนนั้นก็ใช้เรื่องของภาษาที่ ที่ทำให้เข้าถึงคนมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะอย่างเช่นพระเวทเป็นอย่างเนี้ยค่ะคือเป็นกลุ่มคนอีกชนชั้นและ ไม่ไม่ได้รับอนุญาตให้กับคนที่ชนชั้นต่ำกว่านี้ใช้มันเลยทำให้ มีความศักดิ์สิทธิ์หรือมี มีเขตกั้นของการใช้ภาษาภาษาจึงสามารถที่จะควบคุมอะไรบางอย่างได้เป็นเป็นครั้งแรกที่มาร่วมแบบวงเสวนาที่มีพระคุณเจ้าด้วยก็จะเห็นแบบว่าการโต้ตอบกันใน เรื่องของแบบมิติของบาลีสันสกฤตอะไรเงี้ยค่ะก็น่าสนใจสำหรับฆราวาสอย่างเราว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆค่ะ
ครับ สวัสดีครับอาอาจารย์นิพนธ์ ศศิภานุเดชนะครับ จากสาขาวิชาภาษาจีนคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ วันนี้ก็ได้มาฟัง บรรยาย อาจารย์ชันวิทย์หัวข้อภาษา และพระพุทธศาสนานะครับ ก็ได้ประเด็นดีๆกลับไปมากเลยนะครับ ก็ที่เราได้คุยกันแล้วเราก็ได้ ซักถามท่านวิทยากรเนี่ยเราก็จะพบได้เลยครับว่า ภาษาเนี่ยมันเคลมไม่ได้ครับว่าภาษาใดเนี่ยเป็นภาษาที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในวงพุทธศาสตร์เนี่ยก็จะมาถกเถียงกันมากกว่าว่า คำสอนเนี่ยหรือพระวินัยเนี่ยอันไหนเนี่ยคือของจริงหรือของแท้กว่า แต่ว่าเราจะไม่ได้มาถกเถียงกันแล้วว่าภาษาใดเป็นภาษาที่เก่าที่สุด ในการบันทึกพระพุทธศาสนานะครับ ก็ดีเบตเนี่ยก็รันไปแล้วก็ทำให้บรรยากาศในห้องเนี่ยคลึกครื้นมากเลย